สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาแฟบัดดี้ดีน ทรี อิน วัน บาริสต้า กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง นี่นะครับ ซองใหญ่นะครับ มีซองในทั้งหมด ยี่สิบห้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบแปด กรัม ซื้อมาราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาท ซื้อจากห้างบิ๊กซีนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงกาแฟ กาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้า น้ำตาลทราย ครีมเทียม แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ ผลิตโดยบริษัท เค ที วาย Food International จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร กาแฟบัดดี้ดีนแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟบัดดี้ดีนหนึ่งซอง สิบแปด กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น กาแฟบัดดี้ดีนหนึ่งซอง สิบแปด กรัม น้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กาแฟบัดดี้ดีน บาริสต้า หอม เข้ม เต็มรสชาติ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟบัดดี้ดีน ทรี อิน วัน บาริสต้า กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ